อุทปาทิญาณังอุทปา
ทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิตังโขปนิทัง
โทขนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิ
ภเว
ปุเปอนันโตสาโลโกอุตปาทิอิทังโทขนิโรธคา ปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิ
ภเว
ปุเปอนันโตสุเตสุธัมเมสุจั
กุอุตปาทิญาณัง
อุตปาทิอาโกอุตปาทิตังโขปฏิตังโทขนิโรธคามิเนปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตาปันติเมภิ
ภเว
ปุเปอนันโตสุเตสุธัมเมสุจั
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ซึ่งพระกรรมฐาน
พระกรรมฐาน
ขอคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ จงบังเกิดขึ้นมี
จงบังเกิดขึ้นมี
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า จะตั้งสติกำหนดไว้
ตั้งสติกำหนดไว้
ที่รูปนามปัจจุบัน ด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด
ลงสติมั่น ไม่พูดคุยกัน สะสมบุญ หลังตรงครับน้องแนน นั่งเจริญสติ เพราะขาดพละ ขาดกำลัง อาจารย์ก็สอนอยู่ที่โรงเรียนอาตมาครูก็มาบ่นหรือทุกโรงเรียนบางทีลูกศิษย์ลูกหาเป็นโรคซึมเศร้า เราก็สวดมนต์ปฏิบัติธรรมอย่างนี้แหละ ดูลมหายใจเข้าหายใจออก เราได้สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เราทำตนเองให้ศักดิ์สิทธิ์ พระที่ดีที่สุดคนเรามีพระอยู่ในตัวนะน้องแนน บางคนวิ่งหาพระ จังหวัดโน้นจังหวัดนี้หาผู้วิเศษ ผู้วิเศษก็คือตัวเรานั่นแหละพระอยู่ในตัว ของทุกคนทุกท่านไม่ว่าจะเป็นโยมเป็นพระ มีพระไปจำพรรษาอยู่ ก็คือพระพรหมโลก พระเมตตา พระกรุณา พระมุทิตา พระอุเบกขาอยู่ในตัวของเรา มีเมตตาไว้เป็นบ้าน ค้นหาให้เจอพระในตัวเรานั่นแหละพระไปจำพรรษา อยู่ตลอด